ไม่วิ่งมาอย่างนี้ก็หัวแตกสิครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับช่องฟิลเตอร์เกมเนี่ยวันนี้เกม Free Fire
วันนี้ครับ ปืน Evo FAMAS นะครับ Demonic Grin ตำนานอสูรคืนแดงเดือด โอ้โห ปืนอัพเวลมาแล้วนะครับ
กว่าจะมาแล้วฟิลเตอร์เก็บบัตร700ไปตั้ง5อันนะบัตร600ไป6อันนะครับแล้วก็ไม่กี่อันก็9อันนี้ครับ
19 กุมภาถึง 17 มีนานะครับ อยู่กันยาวๆเลย
เมื่อวานมันมาแต่เรามารีวิววันนี้มีคนทำมาเยอะกว่าอีก
มันต้องเติมเงินเยอะนะ
กดเป็นกิจกรรมเลยครับจะเป็นรออะไร
มันเติมเงิน
นี่
นี่แล้วมีกิจกรรม top up มาด้วย
อัพ นี่ครับ
นี่มาพร้อมกับกิจกรรมเติมครบได้ถึง 2 นะครับ
นี่ครับ
Collection
ทางแล้วก็บุกิ
คาบุกิ
นี่อย่างเท่
นี่ Collection คาบุกินะ
แล้วก็มาพร้อมกับนี่แอร์บอร์ด
แอร์บอร์ดคาบุกิ
อีก ถ้าทางมันก็เท่ครับเหมือนเรียกคาบุกิมาไม่แต่หัวแล้วก็ชักดาบแล้วก็เสร็จ
นี่ วิญญาณ
วิญญาณของคาบุกินะครับ
เติมเท่าไหร่ 499 นะครับ ได้ไปทั้ง 2 ชิ้นเลย
แล้วเรามาเติมมันครับสต็อปปิว
ตั้งแต่ 19 กุมภาถึง 22 กุมภานะครับ
อันนี้นะครับอ่ะเริ่มเลยฟิวไปคลิปปุ๊บ
โอเคไปเติมแป๊บ
อ้าว
เอาเตอร์กดแล้วเหรอ
ถูกต้องยัง อ้าวเฮ้ยมารับเองเลยป้า ก็ไม่ได้ทำเลยป้ามารับเองเลย
ก็มันอยู่หน้านี้ไง โอเค ก็เติมมาเรียบร้อยรับท่า
ใช้ทันทีเอ้ยไม่ได้รับท่าเต็มลืม
นี่ท่าอย่างเท่
เข้ามานี่
นี่ยาปีศาจ
เฮ้ยเหมือนมีลมดำอ่ะไม่ลมดำอ่ะเหมือนเรียกวิญญาณของคาบุกิมาฉันมาชักดาบแล้วก็ให้คาบุกิหายไปครับ
โอเค แล้วก็กิจกรรมของเรานะครับวันนี้ FAMAS Demonic Grin นะครับ เข้าไปเลย
เข้าไปเสียบเพชรได้แล้ว
ในกิจกรรมตู้สุ่ม 8 ทีนะครับ
กำลังตีเกลือนั่นเอง ผมจะบอกอย่างนี้ทุกครั้งอ่ะ
เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์มัน
เวลาเจออย่างเงี้ยผมจะบอกว่าตู้สุบ8 ทีกำลังตีเกลือเพราะมันเกลือจะออก
โอเค ก็เราสุ่มมือแล้วนะ เดี๋ยวดู status เดี๋ยวดูทีเดียวนะ อ้าว ออก2อัน
ผมว่าผมเราออกชิ้นที่ไม่มีแล้วกันเพราะเดี๋ยวมันจะเสียดายนะ เพราะเดี๋ยวได้มาก็ไม่ได้
อ้าว 9 เพชรใต้อ้าว 9 เพชรได้แล้วเรื่องจบ 9 เพชร 9 เพชร 9 เพชร
โอ้โหป้าเฮ้ยเขาเล่นไฟปากเลย
9 0 2 6
ครั้งที่สอง
4 29 เพชร โอเคนไป
49
49
99เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว ได้เฉย มาแล้วนะครับ FAMAS Demonic Grin
เฮ้ยวันนี้ไม่เกลือ
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย โอเค จบนะครับ
จบนะครับแล้วอันนี้ปุ๊บเราจบเลยนะครับ
ต่อไปภารกิจต่อไปนะครับ ก็อย่าเพิ่งกดนะ
เป็นการอัพเลเวลของมันนะครับ
ก็คือเลเวล1ก็คือ damage บวก1อัตราการยิงบวก
2
1ลบความ reload 2 ครับ
2
แล้วก็เลเวล2 ใช้30โทเค็นก็ความเร็ว
2
reload ก็เหลือลบ1จะทำให้เห็นนะว่าถ้าเราแลกเลยกับไปสุ่มนะไหนจะคุ้มกว่ากัน แล้วก็เลเวล3ครับ ได้โมเดลใหม่
ใช่แล้วแล้วสี่ก็เนี่ยจากการยิงมานี่บัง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 
เลเวล 4ก็ได้เอฟเฟกต์ปะทะก
เลเวลั
บนี่ อัปเกรด status ด้วยครับ เป็น damage
สอง
บวก2แล้วก็เลเวล5
การตอนศัตรูตายนะ
เอฟเฟกต์สังหาร
แล้วก็นี่ครับตอนยิงได้ตอนยิงตอนน่ะ
เอฟเฟกต์ยิง นี่
แล้วก็เลเวลครับนี่คาบุกิอันนี้ไหมน้องผมขอให้ดูปืนก่อนนะอันนี้มันยังเป็นเด็กนะแต่พวกมันในนี้พวก
เลเวล 6นี่โมเดลใหม่
มันจะมีผมไหมครับ
โมเดลใหม่ แล้วก็มี
แล้วก็
ability ครับ ability คือทำ damage พิเศษต่อเป้าหมายที่เคลื่อนที่ ก็คือเป้าหมายเคลื่อนที่จะยิงแรงขึ้นนะ
เอามันมีเลเวล7ตอนไหนเพิ่งรู้
นี่แล้วก็เลเวล7 ท่าทางพิเศษ
วันนี้ นี่ เหมือนจะเป็นการใส่เอาใหม่ เหมือนจะเป็นการใส่หัวคาบุกิใช่ไหมแล้วก็ถอดออกมา
แล้วก็ปล่อยพลังปีศาจ
แล้วก็กลาย เป็นปืนฟาร์มาร์เลยครับ ครับ
ร้านค้ามันมีโทเค็นมาขาย ดูโทเค็นให้ถูกนะ
นี่แต่ถ้าซื้ออันนี้แล้ว50เพนนะครับ
แล้วที่สำคัญคือเรามีส่วนลดพาไปดูส่วนลดเราหน่อย เพราะเราสุ่มมาเยอะ
นี่
เสียตังค์มาเยอะนี่ครับ700 เรามีส่วนลด700นะครับ ซื้อครบ 2,000 ลด700 เพชร อันนี้ก็จะคุ้มนะ ถ้าคนมีส่วนลด โอเค เดี๋ยวลองมาใช้ให้ดู ไปร้านค้า
สุ่มกล่องใช่ไหม
อ้าว ซื้อไปเลย 2,000 นี่ครับ เราซื้อ 2,000 ลบ700 เหลือ 1,300 นะครับ
ได้สิ
อ้าว ซื้อเลย ไปดูว่าจะได้กี่เพชรนะ อยู่ที่ดวงเลยนะว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้ม
เดี๋ยวเราซื้อทีเดียวแล้วไปดูทีเดียวเลยนะครับเพราะว่า เรา
อ้าว เอาอีก 2,000 ลบ700 ครั้งที่2 1,300 เพชร
เมื่อกี้ไม่อะไรซื้อ มันก็อุ้ยเกือบโดนมือเกือบโดน
ไปที่
เอ้ยจริงเราพิมพ์ได้ มาจบแล้ว40กล่อง ได้ใช่ไหม
2,000 ลบ 700ครั้งที่3ไป
ไปพูดกดลงไป
เอาอีกซื้ออีกครั้งที่4
ไม่เอาไม่อยากพิมพ์ก่อนพิมพ์40กล่องอ่ะ
2,000 ลบ 700ครั้งที่4
อุ้ยถือว่าคุ้มนะทุกคน
เอาพอก่อนเดี๋ยวไปดูก่อนได้กี่เพชรแล้ว
เอ้ยได้กี่อันแล้วสิ
ได้กี่โทเค็นแล้ว
ได้มา789โทเค็น
โอเคก็เลเวล2ถ้าไม่สุ่มนะต้องใช้30โทเค็น เราสุ่มมาเอาเลื่อนขั้นเลยครับ
สามขั้นไปเลย ได้มาแล้ว
เลเวล 2เลเวล3 60
แล้วสี่
เลเวล4 120
10
อัพไปเลย
เรารวยเรารวยตอนนี้เรารวย
เลเวล5
220
เลเวล6 400ครับ
โอ้ไม่พอไม่โดไม่พอ
ยังไม่พอนะ400ครั้งอันนี้600โอเครู้ละต้องใช้อีก
โอ้ ไป40กล่องเฮ้ยส่วนลด700ยังอยู่ ไปไปไปลุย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 
เอาอีกครั้งหนึ่ง
อะไรนะ
มาอีก 2,400 เพชรไปดูได้เท่าไหร่
โอ้โหโอ้โหก็ลงโอ้ย เอา
เอาน่าจะพอนะไปดูก่อน
พอแล้วแหละเรากดรัวขนาดนั้น
เลเวล6
ได้มาตั้ง800กัน
400
อัพไปเลย
ไป
โอ้อันต่อไปโอ้โหยังไม่พอ
ขาดอีกประมาณ100กว่านะ
มา อีกสัก2 ครั้งก็ได้แล้วมั้ง
เดี๋ยวเราไปสุ่มครั้งละ500แล้วกัน อีก2ครั้ง
ได้ใช้ใจน่าจะคุ้มหน่อย ครั้งนี้กี่นะ
ใช้500
500ใช่ไหม
500ลบ100
อันนี้
500ลบ100ครั้งที่1ไป ครั้งที่2
ไป
500ไม่น่าพอเนาะเอาอีกทีนึง ไปดู
โอ้ยพอไหม โอ้โหขาดอีกกี่อันเนี่ย
ขาดอีกประมาณ52อัน
52 อันนึงเหรอ น้อยมากๆเลยแล้วสุ่มไปเลยครับ10 กล่องเอ้ยเพิ่มสู่เคสนี้มันก็ได้ใช่ไหมไม่ใช่ไง ดูไป น่าจะพอนะ เรียบร้อยโอ้โหเกินมา40 อัน
เกินไป 40 อ้าวเลื่อนขั้นเลยครับเลเวล7
เปล่าเสร็จเรียบร้อย
นี่เลเวล7โมเดลเต็มวัยนะครับ
นะ
FAMAS คาบุกินี่
กดเลย ปุ๊บ ใช้งาน
พร้อมท่าทางโชว์ท่าหน่อย
เอ้ยแล้ว
นี่ เรียกวิญญาณมี2ท่านะ
ปุ๊บนี่ ตรงนี้ครับผมเรื่องมองผมนะ ไม่ใช่มองของทุกคนแต่มองผมคนเดียวนะหมดไปกี่เพชรเฉลยหน่อย
ไปสรุป เดี๋ยวเรามาสรุปความเสียหายนะ ถ้าเราอัพแบบตรงๆนะครับ ซื้อโทเค็นเลย อัพเวล7จะหมดประมาณ 14,500 เพชรนะครับ รวมกับสุ่มอีก 1,500 ก็จะประมาณ 16,000 นะครับ แต่เราใช้วิธีสุ่มเพชรแล้วก็ส่วนลดด้วยนะครับ เราใช้เพชรไปทั้งหมด 11,077 เพชรครับ
เย้ เย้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 
คุ้มไหมคุ้มไหม
คุ้ม
โอเค
มัน
11,077 เพชรนะครับ ก็ประหยัดไปประมาณ 5,000 เพชรเลย วันนี้เราดวงดีด้วย เราไม่ได้เหมาตู้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปลอง damage ให้ดูกันครับ
ผมบอดจะไม่ยิง
ก็ไม่มีหมวกไม่มีเกราะนะ ยิงตัว นัดละ51โอ้โห หัว
สองแล้ว
280แรงอยู่นะ
แต่
หมวก2เกาะ 2
ปืนฟาร์มันเป็นปืนที่แบบเนี่ยที่เขาเรียกมันออกไปเยอะนะครับ
หมวก2หมวก1เกาะ1 34หัว
187
โอ้โหแรงอยู่นะ2นัดหัว2นัดแตก อ้าวหมวก2เกาะ2ตัว25หัว
100
154หมวก3เกาะ3ตัว17หัว
120
120หมวก4เกาะ4
5
15ตัว15หัว
109
109โอเคก็2นัดตายนะลากหัว2นัดตายนะแรงอยู่แรงอยู่ damage 2อย่างแรงแล้ว ability มันคือ ถ้าศัตรูเคลื่อนที่นะครับ จะมี damage พิเศษนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองลง rank กันเลยดีกว่า
นะ
การนี้เนี่ยต้องลงฟ้าหรอก
แล้วแอร์บอร์ดไหนก็น้อยหน้าไม่ได้นะครับ
อ้าวนี่ airbot คาบุกิเหมือนกันช่วยครับช่วย airbot หน่อย
นี่ก็จะเป็นรูปคาบุกิ แล้วก็มีเอฟเฟกต์นะ เฮ้ยหลังเรามี3คนนะทุกคน
ไม่ทันนะ
เฮ้ย
นี่ไง
หัวแตก
โอเคนี่ครับ FAMAS Demonic Grin นะครับหรือว่า FAMAS คาบุกิ
ใช่แล้ว
กับชุดปีศาจจอมซน
จอมซน
เตอร์อยู่เฉยๆนี่ โชว์ท่าหน่อยโชว์ท่าปีศาจหน่อย นี่ยังเท่ไม่หนึ่งที่ เรียกปีศาจแล้วก็โชว์ปืนแล้วอีกท่าหนึ่ง ปีศาจอยู่ข้างหลัง
นี่ และบิ๊กเบิร์ดด้วยครับ
จอมขมังเวทนะปล่อยพลังโอเค
หัวแตก
โอเคโชว์ท่าหน่อย FAMAS โอเคนี่ครับ
หาไปเลยนี่
FAMAS Demonic Grin นี่เรียกวิญญาณ พูดถึง
เนี่ยสามันอินเรียกวิญญาณแล้วก็ท่าเข้าไปเลย คาบุกินี่ เติมแค่499ถูกมากๆอย่าลืมมาเติมมันนะคน ไปบูใช้รถด้วย นี่หัวแตกไปครับ ดูแล้วนี่ไงมัวแต่ยิงอะไรนะ ไก่ไหม ไม่วิ่งมาอย่างนี้ก็หัวแตกสิครับ เฮ้ย โอ้โหแล้วเปิดมาเลยทุกคน เฮ้ยกูแตก เฮ้ยโอ้โห มันก็แต่ระเบิดทุกคน โอ้โห คนมารัวๆเลยอะ ตัวสุดท้าย ต้องฟังมาพิชาเลยใช่ไหมลูก มาดิเอาฟาร์มาชาร์จเลยมาดิ อยากเล่นตลกกับเราใช่ไหมเขา จะเล่นตลกกับเราเฮ้ย โอ้ยเลย เอ้ย โอเคก็ประมาณนี้สำหรับปืนฟาร์มาส ใครที่ชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามกดกระดิ่งเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ